ออสติน ออสติน มาทำอะไรในเนี้ยหึหึมาทำอะไรในนี้ อืมไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ cat อยู่ไหน cat อยู่ไหน เอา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 เข้ามาทำอะไร ฮะ เข้ามาทำอะไร เอาเล่าให้ฟังก่อน เข้ามาทำอะไร ฮะ ทำไมชอบจังไอ้ที่แอบแอบแคบแคบแอบแอบลับลับเนี่ยหึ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 เป็นอะไรหึเอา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 เดี๋ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ออกไม่ได้ โอ้ย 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 เอาเข้าไป แอบเข้ามาตอนไหนเนี่ย ฮะ ออสติน ออสติน แอบเข้ามากินใบไม้ ใครมาเปิดประตูไว้เนี่ย ไปไหนแล้วล่ะ มานี่ เข้ามาทำไมหึเข้ามากินอะไรเนี่ย เข้ามากินใบไม้เนี่ย เดี๋ยวก็อ้วกแตก เดี๋ยวก็อ้วกแตก เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย ฟอร์ม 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 ฟอร์มเนี่ยนะ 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 ห้ามกิน อย่า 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 ทำเนียน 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 ทำเป็นไม่รู้ รู้นะคิดอะไรอยู่ รู้นะ